สวัสดีที่ศรีสะเกษนะครับ อาหารช่วงนี้ก็จะเป็น ปลาซะส่วนมากนะครับ นี่ครับปลาปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนะครับ เฟื่องกำลังจะทำหมกนะครับไม่ใช่หมกใบตองนะครับ จะใช้หม้อหมกนะครับ อันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่า อยากให้ให้เห็นถึงปลาช่วงนี้ว่ามันมันนะครับ เครื่องปรุงเลยครับ มีผักชีลาว แล้วก็ตะไคร้บ่
อ่าตะไคร้พริกกระเทียม
กระไทพริกกระเทียมนะครับ
หอม
อืมหอม
ตำโขลก
ตำโขลกรวมกันนะครับ เดี๋ยวจะมาคลุกกับตัว ตัวปลาเลยนะครับปลาปลาลงเลยนะครับ แล้วก็
ใส่
คลุกคลุกนะครับ
เติมน้ำปลาหน่อย
พอประมาณนะครับกะเอานะครับ ไม่มีสูตรอะไรนะครับ ปลาช่วงนี้ก็จะมันนะครับผงนัวนะครับ ใส่ตามใจชอบตามใจฉันนะครับ อ่าเรามาดู อุปลาหรือว่าหมกปลาแบบง่ายๆนะครับ ทำพอกินช่วงเช้านี่แหละครับอาหารเช้าวันนี้นะครับ
แล้วก็ นี่
ใบไผ่ตูครับหรือว่าใบแมงลัก
ไอ้ตัว
ถ้ามีผักขะแยงก็ใส่ผักขะแยงได้นะครับ
ผักกระแยงเราหมดแล้ว
อ่า
แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อย
เยอะน้ำนิดหน่อยกะว่าไม่ต้องเติมพอดีเลย
ให้แห้งเองอะเนาะ
ให้เองเองเวลาเราเอาไป
เออ แต่นี่ก็ทำตามแม่บอกอะ
ไปอันนี้สูตรเดมอนนะครับ
<laughs> เราก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
ให้น้ำมันแห้งเองนะพอดีพอดีอ่ะสีสันนะครับ
อืมโอเคละอ่ะ
เรียกว่าอูก็ได้เรียกว่าหมกก็ได้นะครับ
อืมอุหม้อประมาณ
อูหม้อนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ ประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ ก็จะได้ หมกปลาแบบนี้นะครับ หมกหม้อนะครับ เราจะใส่ใบตองกล้วยก็ได้นะครับ หมกหรือว่าอุนะครับ คล้ายๆกันนะครับ นี่ครับปลานาช่วงนี้ปลา ในทุ่งนาก็อร่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีมันนะครับ ตามฤดูกาลเลยฤดูปลานาอะไรอย่างเงี้ยฤดูปลาธรรมชาตินะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับที่เก็บอาหารบ้านนอกบ้านนามาฝากนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ